สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศนะครับ จากกรณีช่องของ THA Internews เนี่ยครับได้นำเสนอ วัตถุปริศนาที่ลอยอยู่กลางทะเล ซึ่งเป็นน่านน้ำของประเทศอินโดนีเซียที่เรียกกันว่าทะเลนาทูนา วัตถุปริศนานั้นเนี่ยก็บอกว่าเป็นรถถังนะครับ ซึ่งก็ มีการตั้งคำถามว่ามาจากไหนก่อนหน้านี้กองทัพของอินโดนีเซียนั้นก็ยังไม่สามารถตอบได้นะครับว่า รถถังคันนี้เนี่ยทำไมมาลอยอยู่กลางทะเล ล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับ ในส่วนของกองทัพเรืออินโดนีเซีย ได้พบเจอรถถังคันนี้อีกครั้งหนึ่ง และมีการทำการลากเข้าสู่ชายฝั่งเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ มีการตรวจสอบ ว่าตกลงแล้วเป็นอะไรกันแน่ แน่นอนครับกองทัพเรือนั้นเนี่ยนะครับได้มีการไป พิสูจน์ว่ารถถังคันนี้เป็นอย่างไร จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าวัตถุดังกล่าวนั้นเป็นเพียงแบบจำลองที่มีความประณีตอย่างมาก มีลักษณะเป็นยานพาหนะต่อสู้ทันสมัย มีความคล้ายคลึงกับรถถังประจันบาน M1 เอบรามที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกา และก็เป็นรถถังเบาไทป์ 15 ของจีนด้วยที่ภายในของแบบจำลองนั้นกลวงมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้ อย่างไรก็ตามที่มาที่ไปของแบบจำลองยังคงเป็นปริศนาแล้วก็กองทัพเรือระบุในถ้อยแถลงสั้นๆว่ายังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภาพวัตถุปริศนาคล้ายกับรถถังดังกล่าวปรากฏ บนสื่อสังคมออนไลน์ของอินโดนีเซียเมื่อ ช่วง กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและไม่นานมันก็กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง ผู้คนบนสังคมสื่อออนไลน์พากันคาดเดาต่างๆว่า รถถังที่มันลอยน้ำนั้นเนี่ยนะครับมันมาจากไหนกันแน่ สื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานว่าพวกคนงานแท่นขุดเจาะน้ำมันในแถบทะเลนาทูนาเป็นคนถ่ายภาพเอาไว้ได้ แล้วก็เรือลากจูงลำหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆพยายามแล่นเข้าไปหาวัตถุดังกล่าวแต่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากในเวลานั้นท้องทะเลนั้นมีคลื่นลมแรงนั่นเอง ในขณะที่กองทัพอินโดนีเซียในขณะนั้นก็ไม่สามารถสกัดวัตถุปริศนาคล้ายรถถังได้ในทันทีหลังจากที่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับการพบเห็นในเบื้องต้น ส่งผลให้รถถังนั้นเนี่ยยังลอยอยู่กลางทะเลนาทูนานานกว่า1สัปดาห์ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันก็ถูกคลื่นซัดเข้ามาใกล้กับชายฝั่งอีกครั้งแล้วก็ท้ายที่สุดกองทัพเรือนั้นก็ไปลากเข้ามาเพื่อทำการพิสูจน์และผลการพิสูจน์เบื้องต้นก็บอกว่ามันเป็นแค่แบบจำลองแต่มาจากไหนนั้นยังไม่ทราบครับ